ดีค่ะ ใบตองกินไปตามใจเรานะคะ ใบตองจะมาพาทุกคนทำห่อหมกหน่อไม้ค่ะ แต่เป็นห่อหมกหน่อไม้แบบไทยๆนะคะ ที่จะใส่หมูสามชั้นนะคะ หรือว่าใส่ไก่ก็ได้นะคะ วันนี้ใบตองใส่เป็นไก่ค่ะ เป็นสะโพกไก่นะคะ แล้วก็หน่อไม้นะคะ เตรียมไว้เป็นฝอยๆแบบนี้ หน่อไม้ลวกค่ะ จะใส่ไข่ด้วยค่ะ น้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ กะทิค่ะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอย แล้วก็พริกจินดาแดงค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ถ้าเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว ทุกอย่างมันก็จะไม่ยากแล้วนะคะ มันอยู่ที่ขั้นตอนการปรุงก็จะไม่ยากค่ะ เราต้องเตรียมไก่ให้พร้อม เตรียมหน่อไม้ เตรียมน้ำพริกแกง เตรียมไข่ เตรียมเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ ไว้แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงไปพร้อมกันเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ห่อหมกของใบตองไม่ใส่ ไม่ห่อใบตอง <laughs> โอ้ยติดอ่างไม่ห่อใบตองนะคะ ใส่แบบเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกระดาษฟอยล์เอามาจับๆให้เป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ หรือว่าใครจะห่อแบบมิดชิดก็ได้นะคะ แต่ใบตองวันนี้อยากทำเป็นแบบกระทงเปิดแบบนี้นะคะ ไปเริ่มกันเลยจ้า เดี๋ยวผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก็จะง่ายแล้วค่ะนะคะ ก็จะง่ายแล้วนะคะ เราจะใส่พริกแกงก่อนนะคะ ใส่พริกแกงลงไปก่อน ใส่น้ำพริกแกงลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ค่ะ ไข่จะเป็นตัวช่วยให้ห่อหมกกอดกันนะคะ จับตัวกันได้ดีนะคะ ใส่ไข่ไปค่ะ เหมือนประมาณนึกภาพว่าเราทำไข่ตุ๋นนั่นแหละทุกคนนะคะ ถ้าเป็นแบบอีสานเขาก็จะใส่อะไรนะ ข้าวเบือใช่ไหมคะ แต่นี้เราทำแบบห่อหมกไทยๆ แล้วก็ใส่ไข่นะคะ ใบตองใส่ไข่ไป 3 ใบนะคะ เดี๋ยวจะดูที่น้ำกะทิเนาะว่าเราจะใส่กี่ใบดี ตอนนี้เนี่ยใบตองตั้งน้ำไว้แล้วนะ ใส่ผงปรุงรสค่ะทุกคน ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใบตองจะใส่น้ำปลานิดนึงเนาะ เพิ่มความนัวนะคะ เพิ่มความนัวความหอมนะคะ จะใส่น้ำปลากับผงปรุงรสเท่านั้นนะคะ เรานวดให้เข้ากันก่อนนะคะ ใช้เวลาสักประมาณ สัก2 นาทีนะคะ นี่นวดนวดน้ำพริกแกง ไก่แล้วก็ไข่นะคะ นวดให้เข้ากันคนๆไปค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คนไปแบบนี้ให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่กะทินะคะ คนไปเรื่อยๆก่อนสัก2 นาทีค่ะ ใบตองคนๆไปประมาณ2 นาทีนะคะ ทีนี้ก็ใส่ หน่อไม้ลงไปเลย ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กะทิจ้า วันนี้ใบตองใช้ กะทิ1 ขวดนะคะ ใบตองจะไม่เหลือเอาไว้โรยหน้าเลยนะ เพราะว่า ไม่ต้องสวยงามละทำกินเองนะคะ ปกติถ้าทำสวยงามก็ต้อง เหลือกะทินะคะ เอาใส่แป้งเท้านะ แล้วก็เอาไว้แบบ โรยให้มันขาวๆตรงข้างหน้ากระทงนะคะ แต่นี่ใบตองไม่ได้ทำแบบนั้นเลยนะคะ ใส่หมดเลย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จะใส่ใบมะกรูดเคาะซอยลงไปเลยค่ะ ในส่วนของพริกหยวกแดง จะเอาไว้เอาไว้แตะๆนะคะ ข้างบนกระทง ประดับให้มีสีสันสักน้อยหนึ่งค่ะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันดูท่าทางจะเข้มข้นมากเลย ถ้าเรายังกลัวว่าเอ๊ะมันจะแข็งไหม นะคะ ใส่ไข่ไป3 ลูกเนี่ยใบตองของใบตองรู้สึกว่ามันจะเยอะนะคะ เดี๋ยวใบตองใส่อีกลูกนึง ใส่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวมัน อะไรนะคะ ยิ่งใส่ก็ยิ่งอร่อยค่ะ <laughs> ยิ่งใส่ก็ยิ่งอร่อยนะจ๊ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องชิมนะ ว่าเค็มหรือยัง ถ้าไม่เค็มเดี๋ยวเรามาเติม น้ำปลาได้อีกนิดนึงนะคะ วิธีการชิมก็ตักไปนิดนึงค่ะ เอาเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนเขาชิมแบบนี้ได้เลยนะ แบบแตะๆแต่ใบตองชิมไม่ได้นะคะ เดี๋ยวใบตองจะเอาไปใส่ไมโครเวฟแล้วชิมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้นัวๆแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ตักใส่กระทงนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวใบตองตักไปใส่ไมโครเวฟชิมสักหน่อยนึง เอ้าทำไมกล้องเอียงไปอย่างนี้ เอียงไปตั้งแต่เมื่อไหร่เธอ คุณผู้ชมบอกอะไรของเธอ กระล็อกกระเล็กเนี่ยยายใบตองนะคะขออภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะ ช่วยกันหน่อย <laughs> ช่วยดูใบตองนิดนึง มีอะไรผิดพลาดก็ทนกันหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวใบตองไปเอาหม้อเล็กๆนะคะ แล้วเอาถ้วยเล็กๆเอาไปใส่ไมโครเวฟแล้วชิมนะคะ นี่ใบตองเอาไปคนกับไฟมานะคะ ชิมก่อน อร่อยมากเลยทุกคน อร่อยมากนะคะพอแล้วนะคะ ใบตองปรุงไปแค่ผงปรุงรสนะคะกับ น้ำปลา นะคะชิมเอาเลยตามใจทุกคนได้เลยนะคะกินไปตามใจเราค่ะสโลแกนของเรา มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาตักใส่ กระทงกันเลย ตักใส่กระทงกันนะคะ เอากระทงวาง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเก็บพริกจินดาแดงก่อนนะคะ เอากระทงวาง เดี๋ยวเราจะห่อแบบปิดบ้างนะคะถ้า มันเหลือนะคะ เอากระทงวาง ตักใส่เลยจ้า ดูเนื้อไก่ดูหน่อไม้นะคะ ให้ได้สัดส่วนกันนะจ๊ะ รู้สึกไก่ของใบตองนี่จะเยอะมากเลยนะเนี่ย เป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะเนี่ย เป็นพวงติดกันเลยไก่เนี่ย ใบตองหั่นไก่ยังไงเนาะให้เป็นติดกันไง ตักใส่กระทงเลยนะคะ เอ๊ะท่าทางจะได้หลายกระทงอยู่นะเนี่ย เนี่ยค่ะ ใบมะกรูดใส่ไปในนี้แล้วนะ ใส่หมูสามชั้นก็ได้นะจ๊ะ ใส่หมูสามชั้นก็ได้นะ พอใส่กระทงแบบนี้แล้วนะคะก็ใส่พริกลงไป นี่ อย่างนี้นะคะ ให้มันดูสวยงาม <laughs> แค่นี้นะคะ ก็ใส่เลย ว่าจะไม่ใส่ไก่เยอะนะทำไมไก่เยอะจัง ค่ะ อารมณ์คล้ายๆแกงเผ็ดนั่นแหละเนาะห่อหมกก็แกงเผ็ดนั่นแหละ ห่อหมกหน่อไม้แบบไทยๆนะคะ ใบตองไม่ได้ทำนานมากแล้วนะ เคยทำไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่พริกตกแต่ง น้ำที่ใบตองตั้งเตรียมไว้ในซึ้งเดือดแล้วนะ เดี๋ยวใบตองรีบทำให้เสร็จนะคะ จะได้เอาไปตั้งค่ะ มาเรามาทำแบบปิดมิดชิดกระทงหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นที่เหลือนะคะ อันนี้เป็นที่เหลือใส่ลงไป กระทงสุดท้าย กระทงไม่หลงทาง ใส่พริกที่เหลือลงไปเลย นี่นะคะคนเห็นหรือเปล่าอะ เห็นหรือเปล่าอะ ใบตองก็ยิ่งเอออยู่ด้วย เห็นหรือเปล่าจ๊ะ นี่ ไม่ยากหรอกค่ะ กระดาษฟอยล์น่ะ อุ้มอุ้มหุ้มหุ้มนะคะ ทำแบบนี้นะคะ อุ้มอุ้มหุ้มหุ้ม อุ้มอุ้มหุ้มหุ้ม ขยุ่มขยุ่ม ใช้ได้แล้ว เอามาใส่ใน ซึ้ง นะคะ นี่ทุกคนค่ะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เอาไปตั้งให้เดือดนะคะ เอาไปตั้งให้เดือดใบตองจับเวลาครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เขาสุกเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ ห่อหมกหน่อไม้นะคะ ห่อหมกหน่อไม้แบบไทยนะคะ ใส่ไก่ค่ะ จะใส่หมูสามชั้นก็อร่อยมากนะ แต่ในตู้เย็นของใบตองมีไก่นะคะ ก็เลยใช้ไก่นะคะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวใบตอง เอาให้ดูนะ นี่นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ มันก็จะแข็งๆเนาะ ก็จะเป็นแบบไข่ๆแบบนี้นะคะ ใบตองขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ เข้ามาช่วยกันดูคลิปของใบตองนะคะ คอมเมนต์ทักทายใบตองด้วยนะ ส่งกำลังใจให้ใบตองบ้างนะคะ แล้วก็ทักทายใบตองด้วย นี่นะคะ เป็นคลิปทำอาหารง่ายๆสั้นๆนะคะ จะตัดทอนบ้างก็ในช่วงที่แบบรอให้เดือดนะคะ รอทำอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ก็เลยได้คลิปสั้นๆมานะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะจ๊ะใบตองขอบพระคุณมากๆ นี่นะคะห่อหมกหน่อไม้แบบไทยนะคะ ใส่กะทิใส่หน่อไม้ใส่ไก่ ใส่ไข่ค่ะทุกคนอร่อยนัวหอมกะทิมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนฝากช่องใบตองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ